นี่เป็นคลิปสั้นๆของชายคนหนึ่ง ที่ดูเหมือนว่าเขานั้นกำลังเดินอยู่ภายในอาคารแห่งหนึ่ง และเมื่อเขากำลังเดินไปเปิดประตูบานหนึ่ง มันก็ปรากฏว่าประตูบานนั้นมันถูกล็อกอยู่ แต่แล้วเมื่อเขาได้หันหลังกลับมา เขาก็ได้พบเจอกับร่างร่างหนึ่ง ที่ยืนอยู่บนบันไดและจ้องมองเขาอยู่ แต่ลักษณะของร่างดังกล่าว มันก็มีแค่เพียงร่างกายท่อนบนเท่านั้น ดูแล้วน่าขนลุกเป็นอย่างมาก มันจึงทำให้เขารีบวิ่งออกจากอาคารแห่งนั้นทันที ภาพหมู่นี้ถูกถ่ายในปี 1919 ซึ่งเป็นหน่วยบินรบของกองทัพอังกฤษ ที่นำโดยเซอร์วิกเตอร์ กอดดา และในภาพนั้น มันก็ได้มีใบหน้าใบหน้าหนึ่ง ซึ่งนายทหารทุกๆคนบอกว่า นี่คือหน้าของช่างเครื่องคนหนึ่งชื่อเฟรดดี้แจ็คสัน ซึ่งเขานั้นเคยประจำการในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และยังทำงานอยู่ที่นี่ ก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุในระหว่างซ่อมบำรุงเครื่องบิน จนเสียชีวิตไปเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้าวันถ่ายรูปหมู่ ซึ่งจากเรื่องราวและสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น มันก็น่ากลัวอยู่มากพอสมควร และเพื่อนๆ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ กล้องวงจรปิดตัวหนึ่ง มันถูกติดตั้งไว้ในอาคารแห่งหนึ่ง และมันก็ได้บันทึกเหตุการณ์สุดหลอนเอาไว้ได้ โดยในช่วงเริ่มต้น เราจะเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง นั่งทำงานอยู่ โดยทุกอย่างมันก็ยังปกติดี จนกระทั่งผ่านไปไม่นาน ประตูที่อยู่ด้านข้างเธอนั้น มันก็ได้ปิดเข้ามาได้เองอย่างไม่มีสาเหตุ เธอรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยและหันไปมอง ก่อนที่จะนั่งทำงานต่อไป แต่แล้วผมของเธอ มันก็สะบัดปลิวไปด้านหน้าอย่างแรง คล้ายกับว่ามีใครใช้มือสัมผัสกับมัน จนทำให้เธอรู้สึกตกใจจนสะดุ้ง และรีบลุกขึ้น พร้อมทั้งมองไปรอบๆทันที แน่นอนว่าไม่มีใครอยู่ในบริเวณนั้นเลย เธอจึงรีบเดินออกไปอย่างรวดเร็ว
How long did you stay out of the room?
เฟรดดี้ มาตูเต้ เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยณห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในประเทศโคลัมเบีย คืนหนึ่งเมื่อเขามาทำงานตามปกติ เรื่องราวความหลอนมันก็ได้เริ่มขึ้น เพราะในขณะที่เขากำลังนั่งประจำจุดอยู่ เพื่อนของเขาที่เป็นพนักงานทำความสะอาดชื่อชาโว ก็ได้เข้ามาทำงานตามปกติ และเฟรดดี้ก็ได้โบกมือทักทายและพูดคุยกับชาโวอย่างเป็นกันเอง ก่อนที่ชาโวนั้นจะขอตัวไปทำงาน โดยการเริ่มถูพื้นบันไดที่อยู่ด้านหลังเขา และเฟรดดี้ก็ยังคงนั่งเล่นมือถือไปตามปกติ จนกระทั่งเพื่อนพนักงานรักษาความปลอดภัยคนหนึ่ง ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในห้องควบคุม เห็นท่าทีแปลกๆของเฟรดดี้ จึงได้ส่งข้อความมาหาเขา และถามว่านายกำลังคุยกับใคร เฟรดดี้จึงบอกว่าคุยกับชาโวไง ไม่เห็นเหรอ เพื่อนของเขาจึงรีบตอบกลับไปทันทีว่า ไม่ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นกับนาย และเราเพิ่งทราบว่าชาโวเขาตายไปแล้วเมื่อ2 วันก่อน ทันทีที่เฟรดดี้ได้รับข้อความนี้ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า เขาสะดุ้งสุดตัวและรีบลุกขึ้นจากเก้าอี้ พร้อมทั้งมองไปยังด้านหลัง ซึ่งชาโวได้เดินไปถูพื้นในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ แต่เขาก็ไม่พบใครเลย หลังจากเหตุการณ์นี้ เฟรดดี้ได้เข้ารับการตรวจสุขภาพ และพบว่าร่างกายเขานั้นปกติดี เพื่อนๆคิดว่าเราสามารถสื่อสารกับคนที่เสียชีวิตไปแล้วได้หรือไม่อย่างไร อย่าลืมบอกให้เรารู้ด้วยนะครับ ในการถ่ายทอดสดฟุตบอลแมตช์หนึ่ง มันก็ได้เกิดเรื่องราวที่น่าขนลุกขึ้น เพราะในระหว่างที่การแข่งขันฟุตบอลกำลังดำเนินไปอย่างดุเดือดนั้น เมื่อกล้องตัวหนึ่งได้กำลังจับภาพไปในสนาม มันก็ได้เผยให้เห็นถึงเงาสีดำ รูปร่างเหมือนคน กำลังวิ่งอย่างรวดเร็วไปตามบริเวณที่เป็นที่นั่งสำหรับผู้ชม โดยที่เงานั้นก็วิ่งฝ่าทุกๆคนไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีใครตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขายังคงนั่งชมฟุตบอลไปตามปกติ คล้ายกับว่าไม่มีใครเห็นเงานั้นเลย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้าง ภาพนี้ถูกถ่ายไว้ในปี 1968 ซึ่งมันเป็นภาพบรรยากาศแห่งหนึ่ง ในการประชุมที่เกิดขึ้นในรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งชายที่กำลังบรรยายอยู่นั้น มีชื่อว่าโรเบิร์ตเฟอร์กูสัน และเมื่อช่างภาพคนหนึ่งได้ถ่ายภาพของเขาเอาไว้ มันก็ปรากฏว่าได้มีร่างที่เลือนลางของชายปริศนาอีกคน ปรากฏขึ้นมาที่ด้านข้างเขา และเมื่อเฟอร์กูสันได้เห็นภาพนี้ ก็รู้ในทันทีว่านั่นคือน้องชายของเขา ที่ได้เสียชีวิตไปเมื่อช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แม้ว่าจะมีความเห็นแตกต่างกันเป็นจำนวนมาก จากผู้ที่ได้รับชมภาพนี้ อย่างไรก็ตาม กรุสยองขอให้เพื่อนๆทุกท่าน รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ นี่เป็นภาพถ่ายของชายคนหนึ่ง โดยเขานั้นเป็นบาทหลวงที่อาศัยอยู่ในออสเตรเลีย ในแถบพื้นที่ห่างไกล ซึ่งเขาถ่ายภาพนี้ไว้ ขณะที่ได้อาศัยอยู่ทางตอนเหนือของออสเตรเลีย ในปี 1959 โดยที่ในภาพเราจะเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง กำลังยืนอยู่ในบริเวณริมป่าเพียงลำพัง โดยลักษณะของเธอนั้นก็สวมชุดคลุมยาว แต่เขาก็บอกว่าในช่วงเวลาที่ถ่ายภาพ ก็ไม่ได้มีใครอยู่ในบริเวณนั้นเลยแต่อย่างใด และมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ ที่จะมีใครมายืนอยู่ตรงนั้น โดยที่เขาเองไม่ทันสังเกตเห็น พนักงานคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆ ในเมืองวาเลย์บริดจ์ ประเทศอังกฤษ ได้มาทำงานตามปกติในเช้าวันหนึ่ง และเขาก็ได้พบกับข้าวของในร้านที่กระจัดกระจายอยู่ จึงได้รีบเช็คกล้องวงจรปิดทันที และมันก็ทำให้เขาพบกับเรื่องราวที่น่าสะพรึง เพราะในค่ำคืนนั้น ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ร้านปิดให้บริการไปแล้ว ช่วงเวลาประมาณ2 นาฬิกา มันได้ปรากฏเงาสีดำขนาดใหญ่ เคลื่อนที่ไปมาภายในร้าน และผลไม้ก็ได้ตกลงจากชั้นวาง และกลิ้งไปตามพื้นในร้าน ชั้นวางตะกร้าที่เคลื่อนที่ได้เอง พร้อมทั้งบานประตูที่สั่นไปมาอย่างรุนแรง โดยที่พวกเขาก็ไม่รู้เลยว่า เรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันครอบครัวหนึ่งประกอบด้วยจอห์นมาสลิงและภรรยาของเขา เจสสิก้ามาสลิง พวกเขาได้ไปทัวร์เยี่ยมชมโรงแรมสแตนลีย์โฮเทล โรงแรมที่เก่าแก่และมีเรื่องราวที่น่ากลัวมากที่สุดแห่งหนึ่งในอเมริกา และโรงแรมดังกล่าว มันก็ตั้งอยู่ในรัฐโคโลราโด ซึ่งช่วงเวลาที่ได้ไปเยี่ยมชมนั้น มันก็เป็นช่วงเวลาค่ำคืนแล้ว เมื่อทุกๆคนได้เดินมาถึงโถงบันไดของโรงแรม เขาก็ได้ถ่ายภาพนี้เอาไว้ และเมื่อพวกเขาได้กลับมาบ้านและดูภาพนี้อีกครั้ง ก็ต้องพบกับบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้น พอพวกเขาได้พบเจอกับร่างร่างหนึ่งที่มีลักษณะพร่ามัว กำลังยืนอยู่ตรงบริเวณบันได โดยร่างนั้นดูเหมือนเป็นเด็กหญิงที่สวมชุดคลุมยาว แน่นอนว่าพวกเขาแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ในตอนที่ถ่ายรูปดังกล่าว และเพื่อนร่วมทัวร์ของพวกเขาก็ไม่มีใครที่มีลักษณะเช่นนี้เลยแต่อย่างใด และมันก็ไม่ใช่เพียงแค่ครอบครัวของจอห์นที่ได้พบเจอเรื่องราวเช่นนี้ ในโรงแรมผีสิงแห่งนี้ ซึ่งกรุสยองจะขอนำเสนอเพื่อนๆในโอกาสต่อไปนะครับ นี่คือคลิปจากกล้องวงจรปิดตัวหนึ่ง ที่ถูกติดตั้งไว้ในห้องเก็บไวน์ของร้านอาหารแห่งหนึ่ง และมันก็ได้นำพาความน่ากลัวมาสู่ทุกๆคนที่ได้เห็นคลิปนี้ เพราะในขณะที่ชายคนหนึ่ง เดินเข้ามาและกำลังจะหยิบไวน์ที่อยู่ในตู้ไวน์ ขวดไวน์ที่อยู่บนชั้นวางด้านหลังเขา มันก็ได้ร่วงลงสู่พื้นอย่างไม่มีสาเหตุหลายขวดด้วยกัน ทำให้เขาตกใจจนต้องรีบหันไปมอง และพนักงานอีกคนก็รีบเดินมายังที่มาของเสียงทันที และพวกเขาต่างก็งุนงง ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรกัน คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้ว ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ร้านแห่งนี้ กำลังเปิดให้บริการอยู่ และมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการกันอย่างหนาแน่น แต่แล้วในขณะที่ทุกๆคนกำลังสนุกสนานกันอยู่นั้น แก้วไวน์ที่ถูกจัดไว้บนชั้นวางด้านบนเคาน์เตอร์ มันก็ตกลงมาได้เองอย่างน่าขนลุก ทำให้ผู้คนที่อยู่ในบริเวณนั้น รู้สึกแปลกใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว แม้ว่าจะไม่มีใครได้รับอันตรายใดๆก็ตาม ในปี 1872 ณ เมืองบริสตอล ประเทศอังกฤษ จอห์นเบ็ตตี้ และเพื่อนของเขาชื่อยูจีน ได้ทดลองถ่ายภาพนี้ไว้ ซึ่งจุดประสงค์ของมันก็คือ เขาต้องการที่จะพิสูจน์ว่า วิญญาณมีจริงหรือไม่ โดยให้กลุ่มชายกลุ่มหนึ่ง นั่งเล่นผีถ้วยแก้วในห้องห้องหนึ่ง ซึ่งพวกเขาเรียกว่า VG Board และพวกเขาก็จะทำการถ่ายภาพไว้ ซึ่งมันก็ปรากฏว่าในภาพถ่ายดังกล่าว มันปรากฏกลุ่มควันสีขาว เหนือบริเวณโต๊ะที่กลุ่มคนกำลังเล่นผีถ้วยแก้วอยู่ โดยที่พวกเขาเองก็ไม่ทราบเลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ภาพนี้ถ่ายไว้ในอาคารแห่งหนึ่ง ในเมืองวาวิกเชอร์ ประเทศอังกฤษ ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าว มีการจัดงานประชุมขึ้น เราจะเห็นบรรยากาศของงานได้จากภาพ แต่มันก็มีบางสิ่งที่ผิดปกติ เพราะถ้าเราดูให้ดี จะพบกับร่างร่างหนึ่ง ที่สวมชุดคลุมยาวสีดำ และมีผ้าคลุมศีรษะไว้อย่างมิดชิด ปรากฏตัวขึ้นในงาน ซึ่งมันก็ดูไม่เข้ากับบรรยากาศ หรือแขกคนอื่นๆเลย และในงาน ก็ไม่ปรากฏการทำพิธีการใดๆ ที่ต้องใช้บาทหลวงเลย และเราก็ไม่รู้ว่าบุคคลปริศนานั้นคือใคร เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชายคนหนึ่งชื่อกอร์ดอนแคโร เขาได้ถ่ายภาพนี้ไว้ในปี 1964 เมื่อเขาได้ไปเยือนโบสถ์แห่งหนึ่ง ในนอร์ทแฮมป์ตันเชอร์ ประเทศอังกฤษ และในตอนที่เขาถ่ายภาพนั้น ก็ไม่ได้สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติเลยแต่อย่างใด จนกระทั่งขั้นตอนต่างๆเสร็จสิ้นลง และได้ภาพถ่ายออกมาให้เขาได้ชมในที่สุด ในหลายวันต่อมา เขาก็พบว่ามันได้มีร่างลึกลับสีขาวปรากฏขึ้นตรงบริเวณแท่นสวดมนต์ภายในโบสถ์ดังกล่าว แต่มันจะเป็นไปได้อย่างไร ในเมื่อช่วงเวลานั้นไม่ได้มีใครอยู่ในบริเวณนั้นเลย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้าง คลิปนี้มันก็คืออีกคลิปที่ถ้าเราเป็นคนพบเจอมันด้วยตัวเอง ก็คงจะหลอนอยู่ไม่น้อยเลย โดยเริ่มคลิปมานั้น เราจะเห็นชายคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามาในออฟฟิศที่ในตอนนั้นไม่ได้มีใครอยู่ และในขณะที่เขาเดินเข้ามา และกำลังทำบางอย่างอยู่นั้น รถเข็นวีลแชร์ที่อยู่ใกล้ๆกับเขา มันก็เริ่มขยับถอยหลัง พร้อมทั้งเลี้ยวได้เองอย่างไม่มีสาเหตุ เมื่อเขาเสร็จธุระและหันกลับมาดู ก็รู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่จะผลักมันออกไปให้พ้นทาง และรีบเดินออกจากห้องนี้ไปพิพิธภัณฑ์นั้นมักเต็มไปด้วยเรื่องราวและสิ่งของเก่าแก่ที่สวยงามและน่าสนใจมากมาย ซึ่งมันก็น่าสนใจในตอนกลางวัน และน่าขนลุกในตอนกลางคืน เช่นเดียวกับพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่ง หลังจากที่ถึงเวลาปิดให้บริการ ก็มีเพียงแค่พนักงานรักษาความปลอดภัย อยู่ในสถานที่แห่งนี้เท่านั้น และพวกเขาก็ได้พบเจอเงาสีดำที่เคลื่อนที่ไปมารอบๆพิพิธภัณฑ์ หลังจากนั้นก็มีเสียงเคาะไปรอบๆอีกด้วย จนเมื่อได้เช็คกล้องวงจรปิดดูก็พบว่ามันมีเงาสีดำปรากฏขึ้นมาจริงๆ แต่ก็ยังไม่สามารถยืนยันได้เลย ว่าเงาสีดำนั้นมันคืออะไรกันแน่นี่เป็นภาพที่ถ่ายไว้ในปี 1870 โดยช่างภาพชื่อวิลเลียมมัมเลอร์และมันก็ได้กลายเป็นรูปถ่ายที่เป็นจุดเริ่มต้นของรูปถ่ายติดวิญญาณ แต่เดิมนั้นวิลเลียมเป็นช่างแกะสลักในบอสตัน ก่อนที่จะผันตัวมาเป็นช่างภาพ และได้รับถ่ายภาพให้บุคคลต่างๆมากมาย จนกระทั่งเขาได้ถ่ายรูปหญิงคนหนึ่ง และในภาพถ่ายก็ปรากฏว่ามีร่างสีเทาของใครบางคน ได้มาปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหลังเธอ และมันก็เป็นที่ฮือฮาในยุคนั้นเป็นอย่างมาก แม้ว่าหลายๆคนจะบอกว่าเขานั้นสร้างเรื่องขึ้นมาเอง แต่คนเหล่านั้นก็ยังไม่สามารถหาข้อสรุปมาหักล้างภาพถ่ายของวิลเลียมได้ ช่างภาพชื่อวิลเลียมโฮปเป็นอีกบุคคลในการถ่ายภาพติดวิญญาณในยุคนั้น ซึ่งในภาพนี้มันก็เป็นหนึ่งในภาพถ่ายอันโด่งดังของเขา ในปี 1920 ซึ่งเป็นภาพของสามีภรรยาคู่หนึ่งกำลังนั่งอยู่ และบุคคลที่อยู่ด้านหลังพวกเขานั้น ก็คือวิญญาณที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นสมาชิกในครอบครัวที่เสียชีวิตไปแล้ว และเมื่อภาพถ่ายดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป โฮปก็กลายเป็นที่ต้องการของทุกคนที่อยากติดต่อสื่อสารกับวิญญาณผ่านการถ่ายภาพ จนทำให้เขาเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังในเวลาต่อมา และนี่ก็เป็นอีกภาพที่โฮปนั้นอ้างว่าเขาได้ถ่ายติดวิญญาณของหญิงคนหนึ่ง เธอนั้นชื่อฮอเทนลิเวอร์สัน เธอนั้นได้อาศัยอยู่ที่เมืองครู ประเทศอังกฤษ และได้สูญเสียสามีอันเป็นที่รักไป เมื่อโฮปช่างภาพผู้สามารถสื่อสารกับวิญญาณในขณะนั้น ได้มาถ่ายภาพตามความต้องการของเธอ มันก็ทำให้เธอนั้นได้พบกับสามีของเธอจริงๆ เพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าโฮปมีพลังในการสื่อสารกับวิญญาณจริงหรือไม่ อย่าลืมบอกให้เรารู้ด้วยนะครับ ภาพนี้ถูกถ่ายไว้โดยฝีมือของโฮปเช่นเดียวกัน โดยหลังจากชื่อเสียงของเขาแพร่กระจายเป็นวงกว้าง ก็ได้ถูกจับตามองโดยเหล่านักสืบ จนกระทั่งในปี 1922 โฮปถูกจับ และถูกตัดสินว่ามีความผิด โดยการใช้ภาพถ่ายหลอกลวงผู้คน โดยใช้เทคนิคการเปิดรับแสงซ้อน เพื่อให้เกิดวิญญาณดังกล่าวขึ้นมา แต่เหล่าผู้ที่ชื่นชมและลูกค้าที่ใช้บริการของเขา ต่างก็บอกว่า พวกเขานั้นเชื่อว่าโฮปสามารถถ่ายติดวิญญาณได้จริง เพราะจากลักษณะของวิญญาณที่มาปรากฏตัวในภาพแต่ละภาพ มันก็คือวิญญาณที่เป็นสมาชิกในครอบครัวของแต่ละคน ไม่ใช่คนอื่น แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าเรื่องนี้มันคือการหลอกลวงจริงหรือไม่ ก่อนจะจากกัน หากท่านชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Facebook Fanpage กรุสยอง และ YouTube กรุสยอง เพื่อเป็นกำลังใจให้กรุสยองด้วยนะครับ
Come to me,
สำหรับวันนี้
even in the darkest
ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่
or else you won't see the sun.
คลิปหน้า